มาถึงโคราชนะต้องมากิน
หมูกระทะค่ะทุกคนหมูกระทะโคราชจ้ะที่เด็ดคือน้ำจิ้มนี่แหละค่ะทุกคน
มีใครชอบกินน้ำจิ้มหมูกระทะโคราชบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยเด็ดจริงไหมน้ำจิ้มหมูกระทะมาช่วยกันยืนยันหน่อยค่ะทุกคน
ความน่ากินของหมูกระทะทำใครหิวต้องขออภัยด้วยนะ
หอมแห้งอ่ะ
โอ้โหดูตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง <laughs> มานั่งกินหมูกระทะอยู่
เอาเลยเด้อ
เป็นยังไงสมคำลำลือวะ
โอ้สมคำลำลืออีหลีเธอบอกว่าจะลดน้ำหนักทำไมมันขึ้นเอาขึ้นเอา ไทยแลนด์ฟินว้าวมาโคราชต้องมากินหมูกระทะค่ะทุกคนเขาว่าหมูกระทะที่โคราชเด็ดเด็ดจริงไหมไปดูกันค่ะทุกคนหิวเข่าแห้ง มาโคราชเพื่อมากินหมูกระทะนี่แหละค่ะ
รีวิวใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกว่าหมูกระทะที่โคราชเด็ดใช่ไหม
ที่สุดค่ะ
เฮ้ย
ที่สุดเลยต้องลองแล้วแหละที่เด็ดคือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มโคราชชอบบรรยากาศที่นี่นะมันจะเป็นที่นั่งแบบโต๊ะแบบนี้
ดูทุกคนเซตนี้250 บาท
250เราเลือกได้ด้วยใช่ไหมว่าไม่เอาอะไร
มี ใช่เขามีชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กอันนี้จะเป็นชุดใหญ่250ใครไม่เอาหมู3ชั้นก็แจ้งได้หรือว่าใครไม่กินหมูกินกุ้งก็
ชุดเล็กเท่าไหร่นะครับ
200ชุดเล็ก 2ใช่
200อ๋อต่างกัน50 บาทเอง ทำใครหิวต้องขออภัยด้วยนะ
หอมแห้งอ่ะ
โอ้โหดูตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง <laughs> มานั่งกินหมูกระทะอยู่
เธอบอกว่าจะลดน้ำหนักทำไมมันขึ้นเอาขึ้นเอา ลดหรือเพิ่มคะ
แย่งกันแท้เลยนี่ชิ้นแรกนี่
เธอเขาบอกว่าถ้าเธอหักเข้าเธอใส่หมูสินแหลกเข้า
เหรอเอาสินนี่เลยปะสินกลางนี่
โบมันบ่ทันสุกมึงสิเอาเมียใหม่บอก
หูดับ
หูดับเดี๋ยวเอาเมียใหม่เลยเด้เป็นแผนบอก แต่ว่าสินแหลกให้เมีย
เอาไปซักกัน
เขาพิสูจน์เขาดูกันตรงนี้แหละเธอ
เดี๋ยวให้ดูนะ
แสดงว่าเธอหักเข้าอีหลี
โอ้โหทุกคนมาถึงโคราชนะต้องมากินนี่เลย
หมูกระทะค่ะทุกคนหมูกระทะโคราชจ้ะ
ขอดูน้ำจิ้มหน่อย โอ้ยดู ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อยทำใครหิวขออภัยนะ
อุ้ยเขาหิวแหละเอาเลยเด้อ
เป็นยังไงสมคำลำลือวะ
โอ้สมคำลำลืออีหลี
มันเด็ดที่น้ำจิ้มจริงเหรอ
ใช่น้ำจิ้มอร่อย มันทำให้หมูกระทะอร่อยเลยอ่ะ เธอลองมันเด็ดอีหลีเธอลอง
แต่เนื้อเขาหั่นแบบพอดีเลยนะ
ใช่หมูเขานุ่มนะลุง
ตุ้ยแหละเด้อ
เอาเลย
เอากับหิวคือกัน <laughs> รู้ไหมยอมอดข้าวเย็นตอน6 โมง
เพื่อสิ่งนี้
เพื่อมากินหมูกระทะที่โคราชตอน สามทุ่ม
เพื่อสิ่งนี้แต่มันก็คุ้ม
โรงแรมของท่านเขา
เขาลานหมูกระทะก่อนถึงโคราชสิ่งแรกที่เข้าเลย
หมูกระทะ
หมูกระทะคือมีใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลากินหมูกระทะชอบซดน้ำซุป
สายไต
สายไต่ไต่ไต่หาหัวจาม
อย่าสดหลายด้วยลูกพี่เด้อ
ไต่
<laughs> ระวังไตเด้อ
ไม่เป็นไรเขามีให้เป็นกาเลย <laughs> สดจะท้องยืนก็ได้
ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ประมาณ 9.5
9.5
เกือบ10ได้แหละ
เท่ากับทำกัน
ถูกใจ
เออวันนี้ทาสีอะไรลิปฟินเวอร์
วันนี้ทาลิปฟินเวอร์เบอร์3ค่ะ
โอ้ยเสียงแจ๋วเลยนะ
เสียงแจ๋วเลยจ้า
<laughs> ใจเขาเบิ่งแน่เขาเบิ่งแน่
ของติดตัวไปตลอดนะบ่เสื้อบอนี่ค่ะ นี่ ลิปฟินเวอร์เบอร์3ค่ะ สีนี้ค่ะ สีที่ขายดีที่สุดก็คือเบอร์ 3 แดงอมส้มค่ะ
เป็นสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไร มันกันน้ำจริงไหม
กันน้ำค่ะ หน้าฝนแบบนี้กันน้ำนะลิปฟินเวอร์ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวทดสอบให้ดูเอามาเบิ่ง
ลอง test ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวฉีดให้ดูเลยทุกคนมาดูนะ
เดี๋ยวเชียร์
นี่นะ เดี๋ยวฉีดให้ดูมีทั้งหมด 7 สีนะคะ โทนแดง โทนส้ม โทนชมพูมีหมดเลย
ไหนขอดูหน่อย
แล้วก็ทาได้ทุกสีผิวด้วยอ่ะฉีดให้ดูนะ
อ่า
นี่
เฮ้ย เห็นไหมทุกคนดูความกันน้ำไม่สียังจึ้งอยู่เลย
ใช่ ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยค่ะทุกคน เหมาะสำหรับหน้าฝนนี้เลยค่ะทุกคนนี่
นี่
โดนน้ำปากก็ยังสวยยังแซ่บนี่เดี๋ยวใช้ทิชชู่ซับให้ดู
เอาลองซับดูหน่อย ลองซับดูหน่อย
นี่นะ
ลองซับดู ขอดูหน่อย เฮ้ยยังอยู่
นี่เห็นไหมยังสวยยังอยู่
เห็นไหม เฮ้ยมันหลุดแต่มันหลุดไม่เยอะนะเห็นไหมหน่อยเดียว
ใช่ ถามว่ากินหมูกระทะแบบนี้ลิปหลุดไหมหลุดบ้างนะคะทุกคน
มีหลุดบ้าง
แต่มันไม่ได้หลุดหมดค่ะทุกคนจากประสบการณ์ที่ดาวใช้เองตลอด
อ่า
2 ปี เติมลิปประมาณ 1-2 รอบต่อวันค่ะ
สั่งซื้อยังไงเอ่ย
วิธีการสั่งซื้อนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
อ่า
ช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกทางไหนไปตามได้เลยค่ะทุกคน ใครมีปัญหาปากคล้ำปากดำนะคะลิปฟินเวอร์ตอบโจทย์แก้ปัญหาปากคล้ำปากดำเลยค่ะ
เฮ้ย
ทาแล้วจะสวยจะแซ่บแบบนี้ค่ะ
นี
นี่
่
ใครที่ชอบเซลฟี่เหมือนดาวนะ ถ่ายรูปขึ้นกล้องค่ะทุกคน
อ่า
เวลาปากเราสวยแล้วแซ่บมันจะขึ้นกล้องนี่ ทาแล้วจะมีความสวยความมั่นใจเพิ่มขึ้นด้วยนะลิปฟินเวอร์
สั่งใต้คอมเมนต์ได้ไหม
สั่งใต้คอมเมนต์เลยค่ะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อ่า เฮ้ย
แซ่บบอสีนี่
เอากินให้เบิ่งเบิ่งมันสิเป็นจังได
อ่ะ นี่ อันนี้หมูกระทะโคราชด้วยจ้านี่ โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอ๋งใช่ไหม
โคราชบ้านเอง
<laughs> พี่คนไหนเป็นคนโคราชบ้างเออทำไมต้องโคราชบ้านเอ๋งเออคอมเมนต์หน่อย
นี่ โคราชบ้านเองอ่ะ
โอ้ย
แซ่บกว่าหมูกระทะกว่าปากไหมค่ะนี่ละค่ะ
<laughs>
มาดูนะ
นี่
แซ่บ ถูกใจแห้ง
มันไปเท่าไหร่ดาว
หมดไป
400เท่าไหร่
400
20
420อ่ะ420 บาท